จังหวัดสตูล ศรชลจังหวัดสตูล ตรวจเรือสำราญกีฬา ครุยส์ ขนาดใหญ่เดินทางมาจากเมืองท่าปีนัง ประเทศมาเลเซีย ศรชล จังหวัดสตูล หรือศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูล โดยนาวาเอกแสนไทยบัวเนียน รองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสตูล ศรชลภาค 3 ได้บูรณาการร่วมกับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสตูล ด่านศุลกากรสตูล ตำรวจน้ำที่ 3 กองกำกับการ 9 ตำรวจน้ำสตูล ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสตูล และด่านควบคุมโรคติดต่อตำมะลัง สาธารณสุขจังหวัดสตูล พร้อมเรือตรวจการเจ้าท่า 188 ออกตรวจเรือสำราญกีฬา เรือครุยส์ขนาดใหญ่ ชื่อ เวเคียน พาราไดซ์ สัญชาติปานามา ขนาด 23,287 ตัน กรอส เดินทางมาจากเมืองท่าปีนัง ประเทศมาเลเซีย โดยมีคนประจำเรือจำนวน 442 คน เข้ามาในราชอาณาจักรไทย ที่เมืองท่าสตูล โดยกำหนดจุดจอดเรือที่บริเวณพิกัดละติจูด 6 องศา 31 ลิบดา 25.8 ลิบดาเหนือ ลองจิจูด 99 องศา 49 ลิบดาตะวันออก ซึ่งเป็นร่องน้ำลึกใกล้เกาะตารุเตา ตำบลเกาะสาหร่าย อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ห่างจากท่าเทียบเรือตำมะลังประมาณ 13 ไมล์เศษ เพื่อเป็นการทดสอบระบบต่างๆให้พร้อมเตรียมรองรับผู้โดยสาร ซึ่งในการนี้การปฏิบัติการของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องของประเทศไทย และเจ้าหน้าที่ของเรือสำราญในการตรวจสอบตามขั้นตอนของกฎหมาย และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสตูล ซึ่งเรือจะนำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจากมาเลเซียเข้ามาในประเทศไทย โดยมีเป้าหมายการท่องเที่ยวที่เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล ทั้งนี้นาวาเอกแสนไทยบัวเนียม รองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสตูลได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องปฏิบัติงานด้วยความละเอียดรอบคอบตามขั้นตอนของกฎหมาย และเป็นมิตรไมตรีต่อคนต่างชาติที่เข้ามาในราชอาณาจักรไทย เมืองท่าสตูล News24 นิตยาแสงมณีภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน